แม่
จ๋า
ด้วยว่าสวัสดีค่ะวันนี้น้อง
สวัสดีค่ะ น้องกินส้มตำนะคะ ส้มตำตำโคราชค่ะ น้องชอบกินตำโคราชแต่ก่อนน้องตำชอบกินตำไทย ตอนนี้จะอยากกินเริ่มจะหัดกินปลาร้าก็เลยตำโคราช ไปก่อน ใส่พริกเม็ดนึง พอให้มันจี๊ดจ๊าดหน่อยนึง เติมน้ำไหมคะ โอเค กินคนเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ตำ ตำโคราชค่ะ สุดยอด ส่วนแม่ล่ะคะ แม่ตำปูปลาร้า ปลาก้อยขมต้มแซ่บ
เดี๋ยวตำชั่ว
แล้วก็ไก่ย่าง
ตำชั่วแม่
อ๋อแม่แม่พูดผิด แม่ตำซั่วค่ะ
แต่มันเหมือนมีขนมจีน
ใช่ตำซั่วมีขนมจีนค่ะ ขอบคุณนะคะที่เตือนแม่ อ่า เกลี้ยงเลยนะคะ กิน ตำโคราชคนเดียว สุดยอดเลยเหมือนโอ้ยแซ่บหลาย แซ่บบ่ลูก
แบบ
แซ่บ